สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะธรรมใจวาไรตี้นะคะ ขอนำทุกท่านนะคะ เข้าสู่นะคะ การขอขมาลาขันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับมานะคะ ใครก็ตามนะคะที่ เคยมีความเชื่อว่านะคะ ตัวเองนั้นมีของดีหรือมีคนแนะนำนะคะให้ท่าน รับขันนะคะ เพื่อที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาดูแลปกปักรักษา หรือทำให้ท่าน มีของดีในตัวเองหรือใดๆก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณ จะต้องนะคะ แล้วรู้สึกว่าคุณเนี่ยเหนื่อยมากกับการที่คุณเนี่ยรับขันมาแล้ว แต่กลับไม่ได้ผลลัพธ์ อย่างที่คุณพอใจนะคะ ชีวิตคุณไม่เป็นไปอย่างที่คุณต้องการ เพราะอะไรนะคะ เจี๊ยบจะอธิบาย ซึ่งความเป็นจริงแล้วนะคะ จริงๆแล้วนะคะ มนุษย์เราทุกคนเนี่ยนะคะ มีธาตุขันธ์ทั้ง5อยู่แล้วในตัวเอง นั่นก็คือนะคะ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และก็วิญญาณนะคะ ซึ่งไม่มีธาตุใดที่เราจะสามารถยึดครองไว้ได้นะ ถ้าใครเคย อ่านบทสวดมนต์ทำวัดนะคะ คุณก็ จะได้ยินประโยคเหล่านี้คือ เวทนาไม่ใช่ตัวตน รูปไม่ใช่ตัวตน สัญญาไม่ใช่ตัวตน วิญญาณเป็นอนัตตาใดๆก็ตาม สิ่งเหล่านี้นะคะ ไม่มีอยู่ในตัวตนของเรา เมื่อเรานะคะเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ร่างกายนี้ดับนะคะ ก็นะคะ วิญญาณก็ดับนะคะ เวทนาก็ดับ สัญญาความจำใดๆก็ดับนะคะ สังขารคือดับไปแน่นอน แต่จะคงเหลือไว้จิตวิญญาณ จิตวิญญาณนั้นนะคะ เราจะดับไหมอยู่ที่การที่เราฝึกนะคะ ฝึกจิตตภาวนานะคะ เพื่อให้จิตของเรานั้นนะคะ มีความว่างหรือว่ามีสภาวะที่หยุดปรุงแต่งสังขารแห่งการเกิดใหม่ หรือที่เรียกว่าเป็นนิพพานนั่นเองนะคะ ถ้าฝึกนะคะ ก็จะได้สภาวะนี้ต้องอธิษฐานแล้วก็ฝึกฝนบ่อยๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ การรับขันเนี่ยถือเป็นการนำภาระเข้ามาเพิ่มนะ แค่มีอยู่แล้วเนี่ยก็รู้สึกเหนื่อยแล้วใช่ไหมล่ะคะ แทบจะไม่ไหวอยู่แล้วนะคะ เรายังไปเอามาเพิ่มอีกเนี่ย เมื่อเราไม่สามารถที่จะดูแลจิตวิญญาณในขันธ์ที่เรารับมาเพิ่มได้ ต้องทำการขอขมาค่ะ เพราะเราเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้ดวงจิตนั้นๆเนี่ยนะคะ ละความอาฆาตพยาบาทหรือเกิดความไม่พอใจในตัวเรา ทำไม เอาฉันมาแล้วทำไมถึงไม่ดูแล ทำไมถึง ไม่ปฏิบัติไม่ทำให้ดีอย่างนี้อย่างนั้นนะคะซึ่ง แค่ชีวิตคุณ <laughs> คุณก็เหนื่อยแล้วนะคะทีนี้วิธีที่เราจะประนีประนอมนะคะได้ดีที่สุดกับดวงจิตวิญญาณนั้นๆนะคะก็คือกล่าวคำขอขมาค่ะต่อดวงวิญญาณก่อนที่เราจะนำขันนี้ไปลอยหรือไปปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาตินะคะข้อดีนะคะของการลาขันนั่นคือนะคะข้อ1เลยไม่เพิ่มภาระจากการยึดติดสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของเราจริงๆนะคะ ข้อที่2คือเราก็จะไม่ถูกสาปแช่งจากดวงจิตและวิญญาณนั้นๆด้วย ข้อที่3นะคะ เคราะห์ร้ายกลายเป็นดีในทันทีหลังจากที่เราขอขมาแล้วนะคะแล้วก็นำไปปล่อย ในที่ที่ถูกต้องนะคะ และก็ข้อสุดท้ายค่ะไม่ตกเป็นทาสขันธ์อันเป็นตัวก่อทุกข์นะคะเพราะฉะนั้นขันธ์ของเขาขันธ์ของเรามีอยู่ก็เป็นทุกข์ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องไม่ยึดติดนะคะแม้กระทั่งขันธ์จิตวิญญาณคนอื่นแล้วก็ไม่ยึดติดด้วยในธาตุขันธ์ทั้ง5ในตัวเราเองณขณะนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวิธีการนะคะที่คุณจะสามารถขอขมาโดยการเตรียมจุดธูป9ดอกนะคะ แล้วก็ขันของคุณนะวางไว้อยู่แล้วตรงหิ้งหรือตรงหน้านั้นคุณจุดธูป9ดอกนะคะแล้วก็เอ่ยชื่อนามสกุลของตัวเองวันเดือนปีเกิดของตัวเองและกล่าวคำขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ข้าพเจ้าชื่อจุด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 นามสกุลวันเดือนปีเกิดขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เคยให้คำมั่นสัญญาให้สัจจะวาจาใดๆก็ตามไว้ว่าจะปฏิบัติดูแลท่านให้ดีหากลูกเคยขาดตกบกพร่องสิ่งใดไป ไม่ทำตามสัจจะนั้นจนทำให้เกิดเป็นโทษลูกจึงขอลาขอขมาเพื่อไม่ต้องมายึดมั่นคำสัญญาจนผิดบาปเกิดขึ้นในใจลูกไม่สามารถดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในขันธ์ที่รับมานี้ไว้ได้ไม่สามารถที่จะดูแลได้อีกต่อไปจึงขอปลดปล่อยท่านออกจากกรรมต่อกันณบัดนี้เป็นต้นไปเทิน ขอให้ท่านลดโทษ อดโทษอโหสิกรรมให้ลูกด้วยเพื่อความสุขความเจริญก้าวหน้าสืบไป สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้กับท่านด้วย และหลังจากนั้นนะคะให้นำขันของท่านค่ะไปลอยน้ำหรือคืนกลับสู่ธรรมชาติเดิมที่ท่านรับมาตั้งแต่แรกจะคืนครูคืนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือลอยน้ำท่านสามารถเลือกได้เลยนะคะตามความถนัดค่ะเสร็จแล้วนะคะให้ทุกท่านค่ะกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลหรือจะเป็นการใส่บาตรให้กับดวงวิญญาณนะคะแล้วก็กรวดน้ำอุทิศบุญให้นะคะ ชีวิตจะได้ราบรื่นค้าขายกิจการรุ่งเรืองค่ะชีวิตก็จะเป็นอิสระจาก การยึดติดนะในขันธ์ต่างๆชีวิตจะก้าวหน้าดีขึ้นร่ำรวยขึ้นอย่างแน่นอนนะคะขอให้ทุกท่านนำไปใช้และปฏิบัติให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตนะคะแล้วก็ทำแล้วได้ผลเป็นอย่างไรบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดติดตาม และกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเจี๊ยบทำคลิปต่อๆไป ให้คุณด้วยนะคะสวัสดีค่ะ